ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Showcase วันนี้แนะนำนักกีฬาในโครงการ Thai Bev Thai Talent นะครับช่วงนี้จะมีทั้งหมดประมาณ 7 เทปที่เราจะแนะนำนักกีฬานะครับโดยเริ่มต้นวันนี้เป็นคู่พี่น้องและโดยเฉพาะยิ่งน้องเต๋อซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเพิ่งจะคว้าแชมป์มาหมาดๆด้วยเพราะฉะนั้นต้องเรียกมาคุยก่อนเป็นคนแรกเลยเต๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองเต็มยศนิดนึง
ก็ผมเต๋อนะครับ พิสิฐชัย ทิพย์พงศ์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับปัจจุบัน
20 ปีครับ
20 ปีตีกอล์ฟอายุ
8 ขวบครับ
โอ้โหประสบการณ์ในการตีกอล์ฟ12
ก็
ปี
12 ปีครับ
ใช้ได้ทีเดียว
ขอบคุณครับ
<laughs> เวลาไปสมัครงานแล้วแบบมีอายุการทำงานมา12 ปีนี่ถือว่า
เยอะ
มีประสบการณ์เยอะถือถูกไหมครับ
ครับผม
โอเคอยู่กับกอล์ฟมาตลอดชีวิตว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีด้วยก่อนเลย
ครับ ขอบคุณครับ
เพิ่งจะชนะมาหมาดๆแสดงความยินดีด้วยณ
ครับ
เวลาที่ชนะ รู้ตัวว่าจะชนะ เมื่อไหร่เมื่อชนะแล้วหรือว่าแบบเฮ้ยใกล้จบมีสิทธิ์
คือจริงๆไม่ได้มองสกอร์เลยครับ คือไม่ได้มองป้ายบอร์ดเลย คือพยายามจะอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด
โอเค
ใช่ แล้วก็ซึ่ง ทำได้ดีเลยครับ ก็ไม่มองบอร์ด แล้วก็ ถามว่า มารู้ตัวว่าจะได้แชมป์ตอนไหน ก็ หลุมสุดท้ายเลยครับ หลุมสุดท้าย
ตรงไหนของหลุมสุดท้าย
บนกลางแฟร์เวย์ครับ
คือ tee off มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วไงแคดดี้บอกหรือว่าเรา เช็คซะหน่อย
ไม่ครับ ก็เหมือนตีช็อต2ขึ้นไปกรีนแล้วครับ แล้วก็แอบมองบอร์ดครับ ก็
ในที่สุดก็แอบมอง
ใช่ครับ
<laughs> ก่อนพัต
ใช่ครับผม
แต่ตอนนั้นมันปลอดภัยแล้ว
ใช่ๆๆใช่ครับ
ถูกไหมขึ้นกรีนแล้วเนี่ยเราไม่พังละอย่างมากเราก็แบบ2พัตนะ
ใช่ครับผม
ออนห่างไหม
อ่า 7 ฟุตเองครับ
อ๋อโอเคมีความสบายใจกล้าดูบอร์ดแล้วทีนี้
ใช่ครับผม
โอเค แล้วเมื่อปฏิบัติได้ตามที่ควรจะเป็นจบมานี่แชมป์แรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โห พี่เจอเต๋อครั้งแรกจำได้ว่า น่าจะทันกันในแคมป์ช้าง
ใช่ครับ เมื่อ 4 ปีที่แล้วครับ เป็นช้าง PGA Golf Clinic ปี 2016 ครับ ใช่เจอกันครั้งแรก
ตอนนั้นเจอในฐานะ คนนี้นักเรียนคนนี้โค้ช
ใช่ครับ <chuckles> โค้ชครับ
โอเคตอนนี้เท่ากันนะอยู่ตอนนี้ก็มีเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อครับผม
วันเวลามันผ่านไปเร็วนะครับแป๊บเดียวจากหนึ่งในน้องในโครงการเยาวชนตอนนี้เป็นหนึ่งในทีม Thai Bev Thai Talent
ครับผม
ของทีมนักกีฬาแล้ว
ครับ
ได้ฝึกต่อเป็นไงบ้าง
หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักกีฬาของ Thai Bev Thai Talent ครับ ก็ ช้างก็ได้ให้โอกาสหลาย ๆ อย่างมากเลยครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การออกรอบฝึกซ้อมสนามไดรฟ์ให้ซ้อมเบิกลูกฟรีแล้วก็ให้ไปซ้อม chip putt short game ในสนามกอล์ฟราชพฤกษ์ครับ
โอเค
แล้วก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในแต่ละแมตช์ที่เราไปแข่งอะไรประมาณนี้ครับ
คือสปอนเซอร์ไม่ว่าจะสปอนเซอร์รายไหนก็ตามผมมั่นใจว่าบทบาทสำคัญของสปอนเซอร์รายนั้นๆเนี่ยที่จะช่วยนักกีฬาได้ก็คืออำนวยความสะดวกลดค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
ในชีวิตประจำวันในการฝึกซ้อมของเขาได้ถึงระดับหนึ่ง
ครับผม
ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นไม้กอล์ฟลูกกอล์ฟสนามกอล์ฟเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นักกีฬาอาชีพโดยเฉพาะยิ่งกอล์ฟถ้าไม่มีสปอนเซอร์เลยเนี่ย
ครับ
ได้นะแต่หนักหน่อย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆถ้าอยากรู้ว่าหนักขนาดไหนต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เพราะคนควักตังค์อยู่ตรงโน้น
ครับผม <chuckles>
ณจุดนี้มาถึงตรงนี้เราคิดว่าเรา ถ้าเคยตั้งเป้าให้ตัวเองไหมว่าอายุ20ฉันจะอยู่ประมาณตรงไหน แล้วได้เป้าตัวเองไหม
อืม ก็มีครับมีตั้งเป้าแต่ คือเหมือนคิดว่าตัวเองอาจจะตั้งไว้สูงไปหน่อยด้วยครับใช่ๆ
จริงๆแล้วดีนะตั้งเป้าสูงเพราะว่ามันจะได้ ถีบตัวเองต่อ
อาครับก็ประมาณ
ถ้าไม่ท้อไปซะก่อน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมตอนนี้น่าจะทำให้ มีกำลังใจในการไปต่อได้อีกหน่อยไหม
ใช่ครับเยอะเยอะเลยครับ <laughs> สนุกมากขึ้น
เยอะเลยครับ พี่ชายเราก็ตีดี
ครับ
การที่เล่นมาถ้าว่าไปแล้วก่อนหน้านี้ มันจะพูดเกินไปไหมถ้าบอกว่าพี่เราถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ ก่อนเรา อาจจะมากกว่าเราด้วย
ครับผม
แล้วการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ย มันง่ายมันยากขนาดไหนมันน่าหมั่นไส้ไหมที่ <laughs> จับไม้พร้อมกันแล้วได้ก่อนเราเนี่ย
ก็คงไม่หรอกครับผมว่าอาจจะเป็นที่วุฒิภาวะด้วยที่เขาอาจจะอายุเยอะกว่าด้วยใช่ๆแล้วก็ผมอาจจะอายุน้อยอาจจะเป็นคนแบบ ที่ติดเล่นด้วยครับพี่ผมจะค่อนข้างจริงจังมากกว่าครับ
เขาเอาจริงเอาจังก่อนเรา
ใช่ใช่ครับ
โอเคแต่เราเด็กกว่าก็ไม่แปลก
ใช่ครับ <chuckles>
แต่ตอนนี้เรายืดได้แล้วนะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> เรายืดได้แล้วเดี๋ยวมีพี่ชายอีกคนหนึ่งแนะนำให้รู้จักด้วยนะครับบ้านนี้เล่นกอล์ฟทั้งคู่แล้วก็เป็นทัวร์โปรทั้งคู่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอเต๋ออีกทีเดี๋ยวลงสนามด้วยกัน
ใช่ครับผม ได้ครับ
เมื่อกี้เราพูดคุยกับน้องเต๋อไปแล้วนะครับอันนี้คือพี่ชายน้องเต๋อน้องฟีเวอร์ฟีเวอร์แนะนำตัวเองเต็มยศหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมฟีเวอร์นะครับ โปรนิติธรทิพย์พงศ์ครับ นักกีฬาโครงการ ThaiBev ThaiTalent ครับ
เป็นพี่ชายของเต๋อกี่ปีครับ
3 ปีครับ
ห่างกัน3ปี
ครับ
ทุกวันนี้สิทธิ์ในการแข่งขันของฟีเวอร์เล่นที่ไหนได้บ้างครับ
ผมมี category ใน Asian Tour ครับ เป็น Country Exemption
โอเค
แล้วก็ Japan Challenge Tour ครับ
โอเค
แล้วก็ All Thailand กับไทย PGA ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้อง All Thailand กับไทย PGA ไปก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่า Asian Tour แล้วก็ของญี่ปุ่นยังไม่ประกาศว่าเมื่อไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ณจุดนี้ที่เราคุยกันมันเพิ่งจะผ่านโควิดมาได้ไม่นาน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็โอเคต้อง2ทัวร์ในประเทศไปก่อน
ครับ
ดำเนินชีวิตปกติไหมช่วงโควิดเพราะน้องชายบอกว่าฝึกหนักเหมือนกันหลายเรื่อง
ใช่ครับ ผมก็ซ้อมน้อยลงครับ ก็คือมันไม่มี facility ให้ซ้อม
ไม่ได้ออกรอบไปอย่างน้อย
ใช่ แล้วก็คือแบบข้างหลังบ้านก็มีที่ซ้อมไดอยู่ ก็ไปซ้อมไดใส่ตะข่ายครับ วันละชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เช้าชั่วโมงครึ่ง เย็นบ้างแล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางแบบฟิตเนส แบบว่าเช้าผมจะตื่นมาวิ่ง แล้วก็ออกกำลังกายท่าที่อาจารย์ที่ train ฟิตเนสผมให้มา แล้วก็ตอนเย็นก็ทำอีกครับ แล้วก็วิ่งอีกอะไรเงี้ย แล้วก็ฝึก mental
เข้าแคมป์ปีเดียวกันกับน้องชายป่ะครับ
ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเราเจอกัน
พร้อมๆกันเลยครับพร้อมๆกับเต๋อ
นักเรียนกับโค้ชใช่ไหมตอนนั้นเราเจอกันโอเค
ครับ ใช่ครับ
สิ่งที่ได้นำเสนอในแคมป์เยาวชน แล้วให้ไปฝึกต่อ
อืม
หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์
อ๋อเป็นมากครับ
แล้วก็ไปฝึกกันต่อในเวอร์ชั่น ThaiBev ThaiTalent ใช่ไหมเขามีแคมป์ของรุ่นโปรอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปทาง Course Management มากกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็แบบสอนให้เล่นกอล์ฟง่ายๆ คิดง่ายๆ อะไรประมาณเนี้ยครับ
คือเนื้อหาบางส่วนที่เราคุยกันในแคมป์แล้วก็นำมาเสนอให้แฟนๆรายการได้ดูด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ยากหรอกนะแต่ว่าเข้าถึงจริงๆแล้วทำได้ไปสู่จิตวิญญาณเนี่ยบางคนใช้เวลาไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
จากที่รับฟังในตอนที่เราเป็นเยาวชนเข้าแคมป์ใช้เวลานานไหมกว่าเราจะเริ่มแบบเฮ้ยไอ้เรื่องที่ได้ยินมาครั้งแรกแล้วจนทำได้เนี่ย
อืม
cost management เป็นต้นเริ่มแบบบังคับตัวเองทำได้ตามแผนจริงๆเนี่ยเอาจริงๆอย่าโกหกนานเท่าไหร่
ใช่ครับ ก็ตอนแรกก็ได้ยินมาครับ แล้วก็แบบว่าเราพยายามทำ แต่ทีเนี้ยแบบเหมือนเรายังไม่ get เท่าไรแล้วคือพอทีเนี้ยผมมีโอกาสเจอเชนอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นแคมป์แบบ private แล้วก็ปี 2017อะครับ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าแบบโบกี้อะมันเป็นเรื่องปกติของกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบว่ามันเกิดขึ้นได้ แล้วก็แบบตีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทีเนี้ยตอนผมไปแข่งอะปีนั้นน่ะผมก็ได้แชมป์เลยต่อจากแคมป์พอดีเลย
ออกจากแคมป์มาคว้าแชมป์เลย
ใช่ๆๆครับ
ก็คือเหมือนได้เอาวิชาไปใช้เลย
ใช่ๆๆ
แต่ที่พูดถึงครั้งแรกที่ได้ยิน concept จนถึงวันที่พูดถึงประมาณสัก2 ปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้อะไรมาใหม่ๆแล้วยังไม่ get เต็มที่ทันทีไม่ต้องตกใจ
ครับ
ปกติ
มันต้องใช้เวลาครับผมว่าใชๆ
ใช่ไหมชั่วโมงบิน่ที่ตามมาจะเป็นตัวสอนเราเองบางทีมันเป็นบทเรียนที่เรารับทราบมานานแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แต่เราเพิ่งจะมาได้
อืม
จริงๆอะวันนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับๆ
มันต้องไปเผชิญอะไรเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับเวลารับอะไรพวกนี้เข้าไป ทุกวันนี้สมมุติว่าเดี๋ยวออกโป้งเนี่ยแต่ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวเราอาจจะต้องพักละ
ครับ
ผมเริ่มลงเม็ดละแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจับเต๋อกับฟีเวอร์ตัวตัว match play วันนี้3หลุมคิดว่าใครชนะ
ไม่รู้ครับทรงๆมั้งครับไม่แน่ใจ
ที่ฝึกซ้อมด้วยกันอยู่นี่ถือตอนนี้ถือว่าพอๆกันไหม
พอๆกันครับ
พอๆกัน
เต๋อก็ตีดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ ผมก็มีปรับนู่นปรับนี่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค อ่ะเอาเป็นว่าผมเลิกยุให้คนเขาร้าวฉานกันเนี่ยผมจะยกให้เขาตีกันไม่เคยสำเร็จเลยตอนนี้รู้สึกว่าเขารักกันมากเลยเดี๋ยวขอดูวงสวิงขอดูเกมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอน้องในสนามด้วยโอเคครับ
ได้ครับ โอเคครับ
พูดคุยด้วยแล้วทั้งพี่ทั้งน้องนะครับก็เก่งทั้งคู่ตอนนี้
ครับ
เล่นกันเองก็คือ ส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่มีคำว่าต่อกันถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับ <chuckles>
เพราะถือว่าฝีมือพอๆกันตอนนี้เราไปถึงเวทีเดียวกันแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วถ้าตอนเยาวชนคนละรุ่นนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
จะเล่นคนละรุ่นเลยได้ถ้วยกลับบ้านคนละใบว่างั้นเถอะ
ครับผม
วันนี้เราไม่มีถ้วยให้เราไม่มีอะไรให้ทั้งสิ้นแต่เราอยากเห็น2คนเล่น match play กันสักหลุมหนึ่ง
ได้เลยครับ
ได้ครับ
เอางี้แล้วกันนะครับไหนๆมาเป็นแขกรับเชิญในรายการแล้วพา5อันนึงก็น่าจะสอดคล้องกับ วัยวุฒิและระยะ
โอเคครับผม
<laughs> ใครไปก่อน
เต๋อก่อนครับเต๋อก่อน
เอา <laughs> ได้ครับ
นะใช้สิทธิ์พี่ <laughs> เราเล่นพา5สั้นนะครับสถานการณ์ drive มาค่อนข้างดีทั้งคู่แต่ว่าชัดเจนว่าพี่ชายไกลกว่าเยอะไม่รู้ว่าโดนดีกว่าหรือยังไงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ โปรเต๋อน่าจะมาสัก230หลาตีไฮบริด เชื่อว่าระยะถึงมีโอกาส2 on ครับ on ก่อนยิง eagle ก่อนบีบพี่ชาย
พี่เฟอร์ไลน์ไหมครับพี่
โอ้โหดู <laughs> พี่ชายแล้วนะเนี่ย หมดความนับถือได้แล้วเนี่ยพูดจาอย่างเงี้ย
ไม่ได้เลยครับ
เอเชียนทัวร์ฝนตก10นาทีขอ prefer lie นี่เอเชียนทัวร์เวลา prefer lie มันได้ scorecard เดียวปะ
Scorecard หนึ่งครับแล้วแต่สนามบางที่มันก็แย่มากก็หนึ่ง club range
อ๋อต้องไปรู้อีกทีหนึ่งหน้างาน
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแล้วพวกที่ได้1ช่วงไม้มาจากอเมริกามาเจอ1คืบเข้าไปนี่มีโดนปรับนะ
ครับ <chuckles>
ลืมตัวเนี่ย อันนี้เหลือประมาณกี่หลาเนี่ย 202
ตรงนี้ 200ประมาณ205หลาครับ
205หลาตีเหล็กอะไรเอ่ยเหล็ก
เหล็กห้าครับเหล็กห้า
5 ฉันว่าแล้วมาถือให้ เรียบร้อยเสียเปรียบชัดเจน <laughs> เฮ้ยแต่คุณอยู่ในโหมดสมาธิดีมากเลยนะ
ครับ
อุตส่าห์มีถาม on ไหมไม่ on ไม่ได้ยินใช่ไหม
<chuckles> ไม่ได้ยิน <chuckles>
สมาธิเขาดีนะ
ใช่ครับ
สมาธิเขาดีแต่คุณทายถูกไม่ on หรอกเสียเปรียบแล้ว On ทีหลังแต่เบอร์ดี้ไปก่อน เขาเบอร์ดี้ไปแล้วนะครับ พี่ชอบที่เอา wedge เขี่ยลงไปเลย
ครับ
มันเป็นการส่ง message
อ๋อ
ลงอยู่แล้ว
ข่มก่อนครับ <laughs>
<laughs> สอนจระเข้ว่ายน้ำมึงเนี่ยธรรมดาทำอยู่แล้ววะ
บ่อยครับบ่อย <laughs>
ในโอกาส ก็ไม่สู้เลยอ่ะ
อืม
โอเค <laughs> เก่งมากเบอร์ดี้เบอร์ดี้
ขอบคุณครับ
เบอร์ดี้สบายสบาย
ครับผม
แต่ว่าพัดมาวางนี่ไม่เคยสอนนะฮะ
พัดวางตัว
ไม่ค่อยสู้ครับไม่ค่อยสู้
<laughs>
<laughs> ปกติแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าเมื่อออกทีวีกับไม่ออกทีวีเนี่ยชีวิตจริงของคนเราอาจจะเล่นไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ถูกไหมครับจังหวะการตีอะไรก็ขอบคุณที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ได้เลยครับ
นะครับทั้งคู่เลยทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับพี่เจขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้ทั้งสองคนโชคดีนะครับ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะรอติดตามแฟนรายการทีออฟก็รอติดตามผลงานของทั้งเต๋อทั้งฟีเวอร์ต่อไปด้วยปีนี้อาจจะลำบากกันนิดนึง
ครับ
ครับผม
เพราะว่า พี่ๆรุ่นใหญ่หัวโจกกลับมาตบเด็กกันอยู่ในประเทศหมดเลย
ใช่ครับ
นะมันก็จะเข้มข้นกันนิดนึง
ครับ
ครับ
แต่ว่าปีหน้าเราก็คงจะได้ดำเนินในทัวร์ที่เราควรจะไปต่อ
ใช่ครับผม
โชคดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เต๋อกับฟีเวอร์ครับ
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง